สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Chai Thaigamer ก็จะมาเล่นเกม Crysis 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ชุดที่ 3 ของจักรวาล Crysis แล้วนะ สำหรับใครที่อยากจะดูเกมเก่าๆที่ผมเล่นก็สามารถหาดูได้ในช่องของผมนะ ทำเป็น playlist ไว้แล้วนะ ก็จะมีทั้ง Crysis Crysis Warhead แล้วก็ Crysis 2 นะครับ สำหรับ ภาคนี้เนี่ยมันก็จะห่างจาก ภาคที่แล้วนะ Crysis 2 นะ ประมาณ น่าจะ 20 กว่าปีแล้วแหละ ทีนี้ก็เราก็จะเปลี่ยนสมรภูมินะ จากเดิมเป็นนิวยอร์กในเมืองนะครับ ก็จะกลายเป็น นิวยอร์กในป่านะครับ ตัวละครที่เราเล่นก็จะเป็นตัวละครเดิมนะ จากภาคที่แล้วนะ แต่ทีเนี้ย มันก็จะกลายเป็น ตัวละครที่ชื่อ Prophet แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไป ฝึกฝนกันก่อนนะ วิธีการใช้อาวุธแล้วก็ชุดนาโนสูทนั่นเองนะ สำหรับ ผู้เล่นหน้าใหม่นะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ มีระดับความยากด้วยเหรอ แค่ฝึกฝนเองนะ โอเค ไม่เป็นไร เอาง่ายๆไปแล้วกัน โอ้ มีคำเตือนด้วย
Welcome to the Nanosuit Training Simulation Environment.
เอาละก็เข้าสู่โหมด
Training is divided into several subsections.
การใช้งานนาโนสูทนะ
Each subsection can be accessed individually.
โอเค เดี๋ยวสำหรับอันนี้ ก็จะเป็นฝึกพื้นฐานกันก่อนนะ
Here you will learn navigational control of your nanosuit. We call the nanosuit Battle Armor Perfected, but it's much more than that.
โอเค กดเมาส์นะครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เขาจะถามว่าเราต้องการที่จะใช้เมาส์แบบ ย้อนทิศทางหรือเปล่านะ โอเค ตอบว่าไม่แล้วกันนะ เพราะไม่ถนัดนะครับ
The navigation panel gives you real-time tactical feedback on your surroundings. Now make your way through the assault course.
โอเคตรง ด้านมุม ซ้ายล่างนะก็จะเป็น มินิแมปนะ แผนที่นะ บอกว่าเราจะต้องไปทางไหนนะ โอเค ไปตามจุดสีน้ำเงินนี้นะครับ
Artificial muscles assist interaction with your environment.
โอเคกด space bar กระโดดนะครับอึด โอเคไปกัน ต่อ
You can jump higher.
โอเคสามารถกระโดดสูงด้วยการ space bar ค้างไว้นะครับ
You can climb further.
โอเคสามารถปีนป่ายได้นะครับ กดเหมือนเดิมนะแหละ โอเคจากนั้นกดนั่งนะครับ left control นะ
You can run faster.
โอเคกดวิ่งนะครับ left shift นะ
With control slide.
โอเคกดสไลด์นะครับ สามารถสไลด์ตัวได้ด้วยนะ
Here you will learn how to handle weapons with your nanosuit.
โอเคต่อไปก็เป็นวิธีการใช้อาวุธนะ Weapons Training โอเค กดเมาส์หนึ่ง ปุ่มเมาส์หนึ่งโอ เคยิงนะครับ
Use your weapon sights. High-definition varifocal eye lenses
โอเคต่อไปเป็นการ <coughs> กดค้างเมาส์สองค้างไว้นะเป็นการซูมนั่นเองนะ
give you unmatched accuracy.
เป็นการเล็งนะครับเล็งซูม โอเคหมดละ
Even with fast twitch recoil compensation, rapid fire is inaccurate. Use semi-auto to improve kill ratios.
โอเคกด2นะครับเป็นการ ยิงในโหมดแบบทีละนัดนะยิงทีละนัดนั่นเองนะ
Weapon customization allows for on-the-fly attachment swap-out to adjust to changing battlefield conditions. New attachments are automatically added to your inventory and are always available.
โอเคกด X
Mount the scope to engage distant targets.
โอเคเป็นการปรับแต่งนะ โอเคตอนนี้เราเดี๋ยวก่อนนะเรามีกล้องนี้หรอวะกล้องยิง กล้องระยะไกลนะแล้วก็มี silencer นะติดที่เก็บเสียง โอเค ยิงเป้า เรียบร้อย
Accelerated reflexes make switching to your secondary faster than a reload.
โอเคสำหรับในกรณีที่กระสุนหมดนะเราสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธสำรองได้นะเป็นปืนสั้นนั่นเองนะ เอา กระสุนหมด
Your visor will alert you to ammunition restock locations.
โอเค อันนี้จะเป็นการเติมกระสุนในกรณีที่กระสุนหมดนะ ในเกมก็จะมีกล่องกระสุนมาให้เราเติมนะครับ โอเค หยิบระเบิดนะ กด 4 กดเมาส์2นะเป็นการเล็ง
Telemetry integration allows active target aiming assistance.
เล็งนะครับ ไปที่จุดที่เรากำหนดนะ
The nanosuit offers only partial protection from withheld grenades. Throw them within 4 seconds.
ระเบิดมีเวลา4วินะครับ เดี๋ยวให้เราปาไป
This tutorial is complete. Continued free practice is supported by this module.
มาเดี๋ยวเราฝึกกันก่อนนะ ฝึกปานะครับปาให้โดน เก็บกระสุน นี่นะ โดนไหม ไม่โดนโอเคเดี๋ยวปาระยะไกลก่อนแล้วกัน อ้าวโดนไหม โอเคอันนี้โดน นี่แน่ จะโดนไหมคราวนี้ โอเคโดนนะครับ ต่อไป เป็นจุดนี้ ปาให้โดน โอเค และเรียบร้อย ไป
Here you will learn the fundamentals of nanosuit combat operations. All nanosuit functions require energy.
โอเค ต่อไป
Some functions drain energy faster than others.
ก็จะ เป็นการใช้ ชุด nanosuit นะ
Energy is recovered automatically from multiple sources within the environment.
nanosuit ก็จะ มี
Stand by for nanosuit function training.
พลังงานหลอดพลังงานของมันนะ โอเค ถ้าเราเปิดใช้ปุ๊บมันก็จะ เสียพลังงานไปในตัวด้วยนะ
Armor mode deflects incoming fire. The more damage deflected, the greater the energy consumption.
โอเคต่อไปก็จะเป็นวิธีการใช้โหมดเกราะนะครับ กด Q ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เดินไปนะครับ โอ้โหเนี่ยเอ้ย
Cloak refracts light around the nanosuit,
โอเค เมื่อพลังงาน หมดก็ไม่มีเกราะนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างระมัดระวังด้วย
making it practically invisible. The faster the movement, the more energy is required.
นะ ต่อไปก็เป็นวิธีการใช้โหมดล่องหนนะครับ กด E เท่านี้ป้อมปืนก็จะมองไม่เห็นนะ วิ่งสิวิ่งวิ่งวิ่ง
Combine nanosuit modes dynamically to maintain combat advantage over your enemies.
วิ่ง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  โอเค
The nanosuit monitors cortisol stress hormones in nearby enemies to calculate observability.
โอเคเรดาร์ด้านซ้าย
The threat level is communicated to you via your HUD stealth meter.
ล่างนะครับ จะมีระบุศัตรูไว้ด้วยนะ โอเคกด E นะครับ ล่องหน
Cloak mode provides silent kill opportunities.
โอเคเราใช้โหมดล่องหนแล้วก็ทำการ กำจัดศัตรูนะครับในระยะประชิด ตอนนี้ศัตรูก็จะไม่รู้ตัวนะ โอเค
Here we will cover advanced elements of nanosuit combat operations.
ต่อไปก็เป็นการใช้Advanced Training นะ กด B นะครับ
The tactical visor analyzes the battlefield topography,
เป็นการ เปิดโหมดกล้องส่องทางไกลนะ
marking targets and points of interest.
โอเค เดี๋ยวเราเล็งไปที่ศัตรูนะ ศัตรูก็จะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบคว่ำนะ เป็นการระบุว่า ศัตรูนั้นใช้ อาวุธอะไรมั่งนะ
Computer system exploitation, or hacking, is another function of the tactical visor.
ต่อไปก็จะเป็นการใช้ การแฮ็กป้อมปืนนะ ให้เรากด B ขึ้นมาครับ แล้วก็กด F hack นะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์เป็นรูปแม่กุญแจ
Failed system exploitations will temporarily disable your nanosuit functions.
อย่าง นี้นะแสดงว่า เราสามารถแฮ็กได้นะ ต่อไปก็
Nanovision is a function of the tactical visor which provides full spectrum acuity. This gives enemies no place to hide, even in pitch-black environments.
ต่อไปเป็นการใช้โหมด Nano Vision นะ กด N นะครับ ก็ไป แต่ว่าการใช้ Nano Vision ก็จะเสียพลังงานด้วยนะ
Nanovision is a highly advanced feature and consumes energy while active. The nanosuit strength augmentation allows rapid destruction of soft cover and powerlifting of oversized objects.
โอเค เราสามารถที่จะทำลายกำแพงบางๆได้นะ จุด แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าในเกมมันจะเป็นแบบไหนนะ โอเคปะ
Kick oversized objects to clear paths and kill enemies.
โอเค อันนี้จะเป็นการใช้ power kick นะ โดยเราจะต้องใช้สิ่งของนะครับ โจมตีไปที่ศัตรูข้างหน้านะ กดทีนะครับ โดน
Welcome to the tutorial sandbox. Here you can test out your nanosuit abilities in complete safety. Combine nanosuit modes dynamically to maintain combat advantage over your enemies.
โอเค ต่อไปก็จะเป็นการฝึกฝนนะ จากสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดนะ เอามาใช้กับ ขั้นตอนสุดท้ายนะ โอเค เก็บ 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 ปรับแต่ง ติดเซนเซอร์ ติดสั้นมีอะไรมั่งวะ โอเค ติดเซนเซอร์ โอเค เรากด E นะ ใช้ B visor กระสุน กระสุน ศัตรู มี6 มี7เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องแฮกป้อมปืนกันก่อน ตาย ตาย มีศัตรูอยู่ด้านนี้ด้วยวะ ต่อไปใช้ power kick <laughs> โดน <laughs> เรียบร้อย คือในภาคที่แล้วอ่ะใช้โหมดล่องหนแล้วถ้าเกิดเราใช้ปืนยิงอ่ะ พลังงานจะหายไปหมดเลยนะ แต่ว่าพอมาภาคนี้ปุ๊บ มันจะเสียไปส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ ล่องหน โอ้ เนี่ย ถ้าเป็นภาคที่แล้วนี่คือภาคแล้วหรือว่าภาคแรกนะ จะหายหมดหลอดเลยนะ สำหรับ ถ้ายิงนัดเดียวอ่ะ แต่นี่เหมือนจะปรับแต่งให้มันดู ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะ โอเค ศัตรูก็ไม่มีแล้ว เคลียร์หมด เรียบร้อย
We call the nanosuit Battle Armor Perfected. With this tutorial, we aim to perfect the soldier. Good luck out there.
โอเคการฝึกฝนเสร็จสมบูรณ์ เอาละก็จบกันไปแล้วนะสำหรับโหมดฝึกฝนของเกม Crysis 3 นะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องแล้วนะ ก็เอาไว้เป็นคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ